นี่มาแล้ว
เอาแล้ว
อ๋ออันนี้พิเศษนี่ดูใหญ่ขนาดไหน
โอ้ My goodness อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ต้องให้พิธีกรเขาซิมคำแรกและอธิบาย
ใช่
สิมคำแรกหน่อยดิ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
จริงแอ่สิมก่อนปรุงนะทุกคนนะคือสิมก่อนปรุง
สมุนไพรหลายอย่าง
โอ้ my god โอ้สิมก่อนปรุงจริงๆไม่ต้องปรุงเลย
หอม ไม่ปรุงเลย
ทำไมถึงไม่ต้องปรุงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีเครื่องปรุงนะครับ สวัสดีครับพ่อบ้าน
สวัสดีครับผมยินดีต้อน้รับนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆเทคมีเอ้าทุกคนนะวันนี้เรามาร้านเฝอแซ่บหรอยby
โอ
ลายพรางครับตั้งอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑา8แยก12ครับก็สามารถที่จะ
ไอ้ยะ
search หาในเพจ
เดี๋ยวผมขึ้นไม่ให้
Facebook ได้เลย โอเคขอบคุณมาก
นี่พระเอกเรา
Yo, what's up?
เชโด
วีครับผม King Wario
พี่มีเพลงด้วยใช่ไหมเย้ฝากเพลงเลย
มีครับมี
พี่
เพลงเป็นเพลงปัญจาบีนะครับ ไม่ใช่เพลงไทย ไม่ใช่เพลงอังกฤษ ไม่ใช่เพลงฮินดี เป็นเพลงอินเดียครับมุนดาแบงกอกแปลว่าหนุ่มกรุงเทพ
นี่ ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
มุนดาแบงกอกดะแล้วเพลงใหม่ซิงเกิลผมอีกไม่นานนี้ก็น่าจะมาแล้วแต่เป็นเพลงอินเดียอีกนะครับแล้วก็ต่อไปจะทำเพลงไทยและมีคน
เอาว่ะ
request มาเยอะแล้วก็คอยติดตามได้ครับเพลงไทยกำลังจะทำครับ
เอา พี่ มีช่องใช่ไหมพี่
มีครับช่องของ King Wari เลยครับ วันนี้ก็มาเที่ยวกับพี่ออฟชวนมาก็เลยบอกเออมานั่งเล่น นี่พาตัวเล็กมาด้วยนี่
อาเธอร์ เราเข้าไปในบ้านนะครับผมคฤหาสน์ของพี่ออฟกันดีกว่า ไอ้นั่นน่ะนั่นแน่แล้วพี่อะไรชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ชื่อข้าวผัดนะครับผมเทคมีเอาสาวโสดซีซั่น
12
นี่เข้าร้านก่อนเข้าร้านก่อนไปกัน
สวัสดีครับ
เฮ้ย มีมุกด้วยนะทำไมต้องลายพรางพี่อยากรู้
มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน
อยู่ในสายเลือดใช่ไหม
ใช่สายเลือดเพราะว่าออฟเติบโตในครอบครัวข้าราชการทหารครับ
อ๋อเห็นไหมโหสุดยอดเลยพี่เอานี่แล้วนี่ลายอะไรอ่ะ
ลายเสือ
ลายเสืออะไรคือลายเสือ นี่ทุกคน
ครับ
ไว้ก๋วยจับยวน
กิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่เอาสิคุณแม่ต้อง
มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อแล้วก็มีก๋วยจับยวนด้วยนี่แล้วมีเมนูพวกตำด้วยลูกชิ้นทอดมีน้ำอะไรบ้างคะ
ชอบ
วันนี้น้ำสมุนไพรเหนือมะตูมแล้วก็กระเจี๊ยบ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เอาไม่รู้ไม่เนี่ยชื่อร้านไม่รู้เลยเดินไปดูตรงป้ายร้านป้ายเมนูนู่น
พี่นุนีเป็นไงบ้างครับร้านนี้เปิดมานานหรือยังพี่ร้านนี้
ที่จริงถ้าเปิดนี้ปีกว่าแล้วถ้าไม่รวมแบบร้านเก่า
ปีกว่าแล้ว อ๋อ
เปิดเฉพาะตรงนี้คือปีกว่าแล้ว
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เฝอแซ่บหรอย by ลายพรางว่าสั้นตั้ง
อู้อ๋อ ที่มาที่ไปพี่อยากรู้ที่มาที่ไปมายังไงอะ
ก็คือเป็นอย่างจึงเปิดเฝอแมันบอกเพราะว่ายูลาวนี่เฝอนี่ถือว่าแบบ
เฝอนี่คือแบบอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าคำว่าเฝอนี่เขาจะออกมาจากภาษาเวียดนามพอมาอยู่ลาวก็จะเป็นเฝอลาวมันจะเป็นสไตล์คนลาวที่ปรับให้เข้ากับคนลาวมันก็เลยกลายเป็นเฝอลาวต่างแต่ว่าคนไทยเห็นยังบ่ใช้คำว่าเฝอแต่ใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยว
อ่า เออ
ใช่ใช่
แม่แต่ที่จริงมันก็คือกันเหมือนกันแม่น
อื ผมถามนิดนึงครับคุณมานั่งในนี้ทำไมครับไม่ได้พูดเลย ร้านนี้มีอะไรแนะนำไหมพี่แบบว่าปกติร้านนี้ขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงเมนูเฮาที่บ่เฮ็ดหลายเพราะว่าเฮาคัดมาหมดทุกเมนูบ่ว่าจะเป็นเฝอเนาะเฝอก็มีหมูเนื้อแยกหม้อแม้กระทั่งชามที่เราใส่ให้ลูกค้าเราก็แยกให้ลูกค้าคือสีขาวคือหมู
โอ้ my
สีเหลืองคือเนื้อ
แยกเลยใช่ไหมครับ
แยกถ้วยให้ลูกค้าเลย แล้วก็จะมีพวกลวกจิ้มไผ่บ่มากินเส้นก็เป็นเกาเหลา กินกับข้าวสวยได้ แล้วก็มีตำแบบลาว ที่แบบว่าหากินอยู่ไสบ่ได้นอกจากแบบมากินอยู่นี่ก็ไปกินอยู่ลาว
โอ้ my goodness
มันไผที่อยากลองฝีมือนู่นนี่
ต้องมา
อันนี้คือพี่วิทำเอง
งั้น
แม่น้ำ
โอ้ my goodness
เองมือเลย
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนอยากลองน่ามาลองเพราะพี่นุนีเป็นคนทำใช่ไหมโอ้โห
แม่ ร้านนี้ลึกลับหน่อยหนึ่ง search มาได้เลยว่าเฝอแซ่บหรอย by ลายพราง
เดี๋ยวผมจะปักเอาปัก GPS ไว้ใต้คลิป แล้วตรงหน้านี่คืออะไรครับพี่นุนี
อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงกินกับเฝอผักสดเนาะคนลาวนี่จะมักหลายเนาะผักสดกินกับพวกเฝอนี่มันขาดบ่ได้เลย อันนี้จะเป็นสลัดเนาะมีโหระพา มีถั่วยาวถั่วงอกอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็จะเป็นพวกเครื่องดอง ก็จะมีแครอทแตงกวาอันนี้ซึ่งเขาดองสดใหม่ทุกมื้อลองซิมเบิ่งอันหนึงก็ได้ มันจะเป็นแบบเย็นๆหวานๆหอมๆคันมานี่ต้องกินดองอันนี้
ได้อย่างนี้คือ
ลองจิ้มอันนี้เบิ่งอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรของเฮาเองเลย อันนี้คือแบบว่าเฮาคั่วแบบดนเลย เป็นน้ำจิ้มสุกี้
มันเป็นหัวอันนั้น
แมนเป็นน้ำจิ้มถั่วเอาถั่วฝักยาวลองจิ้มจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้
จิ้มเบิงแบบจิ้มเลยอย่างนี้ใช่ไหม
จิ้มเบิงกับแบบลองจิ้มกินดู
จิ้มเบิง
นี่คืออย่าง
อร่อยอร่อยพี่
อร่อย
อร่อย อร่อยพี่อร่อยที่นี่ถ้าเป็นพี่อ๊อฟแนะนำต้องอะไรครับ
ถ้าสำหรับพี่อ๊อฟโอเคแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอเนี่ยก็ต้องเป็นเฝอหมูเฝอเนื้อ แล้วแต่ถนัดเลยแต่ถ้าแนะนำจริง ๆ ก็ให้กิน2ชามเลยครับ
นี่ ขายเก่งนะ
นี่มาแล้ว
เอาแล้วเชิญครับ เอาแล้ว เป็นเรื่องแล้วไง oh my goodness
นี่พิเศษ
อ๋อ อันนี้พิเศษนี่ดูใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นน้อยนี่
น้อย
เทียบกันเลย
ใกล้ตัว
เล็กกับใหญ่
โอ้
อันนี้พิเศษ
oh my goodness อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้อาจารย์ต้องให้พิธีกรเขาซิมคำแรกและอธิบาย
สิมคำแรกหน่อยดิ
เราค่อนข้างตั้งใจในการทำน้ำซุปคำแรกที่จะบอกลูกค้าทุกคนก็คือ
ให้ชิมก่อน
ใช่
ซิมก่อนปรุงเพราะว่านี่น้ำซุปเขาต้มข้ามคืนเลยกระดูกนะ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
จริงอ่ะสิมก่อนปรุงนะทุกคนนะสิมก่อนปรุงแค่กลิ่นทุกคน
ใช่
หอมหอมมากหอมมาก
อันนี้คือกลิ่นของอะไรครับ
คือมันเป็นกลิ่นเครื่องเคียงทั้งหมดนั่นแหละ มีทั้งหอม มีทั้งน้ำซุป มีทั้งแบบสมุนไพรหลายอย่าง
โอ้ my god โอ้สิมก่อนปรุงจริงๆ
หอม
ไม่ต้องปรุงเลยทำไมถึงไม่ต้องปรุง เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเครื่องปรุงนะครับ
เอามี
อร่อยจริงอันนี้แค่น้ำนะเพราะว่าผมยังไม่ได้จับตัวอื่นมันยังร้อนอยู่
อร่อยจริง
พวกหมูอย่างนี้เขาก็คัดหมูอย่างดีคือแบบสดใหม่ทุกมื้อเลย
สั่งข้าวเปียกใช่ไหมหรือก๋วยจั๊บยวน
แมนคนลาวเอิ้นข้าวเปียกคนไทยเอิ้นก๋วยจับยวนแมน
ซดกี่ครั้งก็กี่รอบก็
กินเหล้าก็สิมก่อนปุ๋งนะ
เออซิมก่อนปรุง
<laughs> โอ้ my god
อันนี้คือตำเนาะโต๊ะด้านนอกเขาสั่ง
นี่แล้วไม่โอ
แมน้อันนี้เป็นตำตอนมั่วก็คือมันเป็นแบบเหมือนเกาเหลาอะตำเกาเหลามันไม่มีหมูไม่มีเนื้อมันมีแต่พวกไก่ปลาทะเล
อืม อ๋อ
ถ้าทางภาษาไทยก็เรียกคล้ายๆยำรวมมิตรทะเล
เท่าไหร่ครับฐานนี้
250 ค่ะ
โอ
250คือใหญ่มาก
้
ใหญ่เวอร์วัง
ใหญ่มาก
คือแบบถ้าอยู่ข้างนอกนี่น่าจะ500กว่าบาท
ทุกอย่างคือต้มสุกหมดเลยนะคะ
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเขาบกวนละเดี๋ยวให้เพิ่นรีวิวแล้วรีวิวว่าดีเบิ้
แน่นอนแน่นอน
อันนี้รีวิวตามความจริงเลยเพราะว่าบ่อยากให้ขีดตัว
ได้เลย เอาละทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะกินกันนะครับผมเราจะกินกันจากความรู้สึกจริงๆผมไม่มาเฟกหรือว่ามาอะไรจากพี่ชายผมอะไรเงี้ยไม่นะไม่ใช่แบบมาสนิทกันแล้วมาทำร้านรีวิวให้ไม่ใช่นะครับผมอร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อยแต่ที่แน่ๆคือผมติดใจถ้าเป็นอาหารไทยคือเขาเรียกว่าอารมณ์แบบกับแกล้มนี่ก็คือแบบเป็นถั่วเนี่ยพริกถั่วอะไรเงี้ยครับทุกคนแล้วก็ควักอันนี้ขึ้นมาแล้วงับเข้าไปเลยทำดีมาก เป็นเหมือน basic ของร้านเรามากินของจริงกันดีกว่าเมนูตรงนี้คือเฝอนะครับผมเฝอพิเศษ
อืมอร่อยอ่ะใช่มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานี่แหละเหมือนก๋วยเตี๋ยวอารมณ์แบบหมูตุ๋นอะอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยถ้าใครชอบกินหวานก็เติมน้ำตาลใครชอบกิน
มะนาวก็เปรี้ยวก็ใส่ไป
มะนาวเติมเห็ดอะไรเงี้ยเติมพริก
โอเคกินครับทุกคน นี่ทุกคนคุณพี่เขาบอกว่าอร่อยมาก
หนังปลาแซลมอนกรอบไหมจ๊ะ
มาครับพี่เขาเชียร์ให้ผมกินกับน้ำพริกถั่วตัวนี้ครับผมนี่ รสนัวอร่อยมาก อร่อยว่ะประมาณว่าเราทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีแคบหมูนั่นแหละอันนี้เป็นปลาไอ้ยะ
ถ้าเป็นทั่วไปก็จะกินเหมือนแคบหมูแต่อันนี้มันเป็นหนังปลา
ใช่ครับอร่อยมากคือส่วนตัวผมชอบแซ่บ
เป็นจังไหนจะบอก
แซ่บหลายอิ่มมากแน่น
แซ่บ
อิ่มนะอร่อยไหมเธอคิดว่าไงบ้าง
เออ
อร่อยอร่อยมาก
อย่างนี้คนจะเข้ามาไหมเธอคิดว่าคนจะเข้ามาไหมขายไม่ดีหรอกเนอะขายไม่ดีหรอก
ห่วยบอสซี่สวยดิ
เฮ้ยแต่ว่า
อยากพูดว่าแซ่บบ่แซ่บก็ต้องลองมาบอก
ต้องอย่างนั้นดิ
นักเลงนี่
นักเลงประเทศอะไรฮะ
สปป.ลาว
อันนั้นแน่ อันนี้ประเทศ อะไรฮะ
ไทย
ถูกปากคนไทยแน่นอนใครที่ลองมาสามารถแวะมาลองได้ชื่อร้าน
เฝอแซ่บหรอย by ลายพรางอยู่กรุงเทพกรีฑา8แยก12
ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมมาลองทานกันนะครับผมถ้านั่งไม่ได้ก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้เนาะ
แม่นแต่ว่าช่วงนี้หันกาถือว่านั่งได้อยู่แต่ช่วงใดที่เพิ่นให้ล็อกดาวน์เนาะอันนั้นก็ต้องตามถ้าเป็นใครที่อยากนั่งกินแบบนี้แซ่บๆแบบนี้ก็ต้องเบิ่งในช่วงระยะเวลาเนาะช่วงใดที่เพิ่นบ่ได้ล็อกดาวน์ก็สามารถมานั่งกินได้ตามปกติเลย
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นุนีกับพี่อ๊อฟมากๆนะผมพี่อ๊อฟอาจจะแบบยังไม่เข้าเฟรมนะก็ไม่เป็นไรขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะ ไปติดตามพี่นุนีด้วยนะเขามีช่องด้วยนะครับผมชื่อช่องแล้วพี่จัดไปเลย
นี่อ๊อฟลายพราง
คนติดตามก็เรียกว่าเกือบเป็นล้าน
โอ้ซ่า
จะบอกว่าไปติดตามกูบ้างก็ได้เราเล่นโอเคแซ่บเฝอ
เฝอแซ่บหลาย
เฝอแซ่บหลาย
เรียบร้อย by ลายทอง